เข้าสู่ช่วงที่สองของ เอ็น บี ที ร่วมใจคนไทยบ่ทิ้งกัน คุยกันเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายครับ ผู้ที่มีเงินสดเนาะไปซื้อรถครับไปซื้อบ้าน ไปซื้อนั่นซื้อนี่ครับซื้อแล้วปุ๊บกรรมสิทธิ์ก็เป็นของเฮา เฮาสิไปขายต่อ หรือเฮาสิเอาไปจูดถิ่มเผาถิ่มมันก็เรื่องของเฮานะครับ แม่นบ่ครับเพราะมันเป็นของของเฮาเป็นกรรมสิทธิ์ของเฮา แต่ว่ามันมีกรณีที่เฮาไปเช่าซื้อของเขามา นั่นบ่ครับเป็นต้นว่ารถมอไซค์รถยนต์นี่เช่าซื้อเขา อืมกับผ่อนเขาเป็นงวดงวดเป็นเดือนๆไป กรรมสิทธิ์ในรถคันนั้นนะครับที่เฮาเช่าซื้อนั้นมันเป็นของไฟแนนซ์หรือของบริษัทเด้ เฮาจ่ายหนี้เขายังบ่เบิดเฮาเช่าซื้อเขาอยู่เฮามีเพียงสิทธิครอบครองในรถคันนั้นที่จะใช้ จะขี่ ครับไปนั่นมานี่ ครับใส่เวียกใส่งาน บางคนซื้อมาก็เอาไปต่อส่งเล่งขึ้นแล่นส่งผักส่งของข้ามจังหวัดแน่ เออบางคนข้ามฮอดประเทศหมดแล้วขนของรับจ้างขนของ เอาของไปขาย วิ่ง ไปเหนือฮอดใต้หมดแล้ว หรือมอไซค์ขับซื้อมาก็ไปเฮ็ดเป็นมอไซค์วิน นั่นบ่ครับเช่าซื้อผ่อนเขาเอา ผ่อนเป็นรายเดือน อืม หรือรายวันแต่ก่อนมี ผ่อนมอไซค์เป็นรายวันเด้ เออแต่ก่อนบ้านผมขายมอไซค์เนาะ เขาผ่อนมอไซค์ครับแต่ก่อนบอกไว้เอาสองนะ อืม ผ่อนมือละยี่สิบห้าบาทครับสมัยก่อน ครับเขาก็ผ่อนนะครับผ่อนจนเบิดสมัยก่อนมอไซค์บ่แพงคันหนึ่ง เออรถ ฮอนด้า รถส่งผู้หญิงนะครับรถจ่ายตลาดคันหนึ่ง สามพันหกร้อย สมัยผมเป็นเด็กน้อย ครับ ซีซีก็ประมาณจักเจ็ดสิบซีซีหรือหกสิบซีซี Honda ซึ่งตอนนี้เป็นรถคลาสสิกไปแล้วเป็นรถแพงไปแล้วนะครับคันหนึ่งโอ้เขาเฮ็ดขายเขามาแต่งมาหยังนี่ ครับหลายหมื่นนะครับหลายหมื่น รถของเฮาเฮาเฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่าถ้ามันบ่แม่นรถของเฮาเพราะว่าเฮายังเช่าซื้ออยู่เฮามีสิทธิ์ที่จะใช้นะครับ แต่ว่าเกิดเฮาเข้าตาจน เคยยินช่วงบังจำปืนบ่ มันโอ้ บ่มีเงินใช้ขัดสนโอ้สุดขีดเลยลูกก็สิเปิดเทอม อืม บ่มีเงินรักษาพยาบาล ครอบครัว ลำบากค่าเช่า บ้าน ค่าใช้จ่ายต่างๆค่าน้ำค่าไฟจังซี่แหล้วครับก็มีทรัพย์สิน ที่ไปเช่าซื้อเขามาคือมอเตอร์ไซค์คือรถยนต์ ครับ ถ้ามันเป็นของเฮาแล้วเฮามีคู่มือบ่ครับรถมันต้องมีทะเบียนอยู่แล้ว นอกจากมันเป็นรถเถื่อนมันก็ต้องมีทะเบียนมีคู่มือนะครับ เหลี่ยมสีเขียวหรือเหลี่ยมสีฟ้ากันรถยนต์ก็สีเขียว เอ่อรถยนต์สีฟ้าเนาะสีน้ำเงินสีฟ้ามอไซค์สีเขียว เออ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ สามารถขาย หรือถ้าบ่อยากขายเอ่ออยากจำ อืมจำรถก็ได้จำทะเบียนก็ได้มันสิทธิ์ของเฮาครับแต่จำทะเบียนนี่บ่ค่อยเกิดปัญหาหรอกถ้าคู่มือมันเป็นชื่อเฮานะครับ เออแสดงว่ากรรมสิทธิ์เป็นของเฮาเฮาก็ เอาไปเข้าบริษัทเงินด่วน เอาไปแปลเป็นเงินมาเอาทะเบียนไปให้เขาบางบริษัทก็บ่ต้องโอน ยังเป็นชื่อเฮาคือเก่าอยู่บ่ขายหน้า แม่นบ่ครับแล้วก็ผ่อนจ่ายเขาเป็นงวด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 ไป อันนี้เขาบ่เกิดเรื่องครับเพราะว่าทะเบียนเป็นชื่อเฮา แม่นบ่ล่ะ บางเทื่อรถเฮาก็เอามาขี่ใส่เป็นปกติครับข้างบ้านข้างเฮือนก็บ่ฮู้ว่าไผรถเฮาก็ขับเสย ส่งลูกส่งเต้าหรือไปตะลี่ตลาดใส่งานตามปกติแต่ว่าทะเบียนอยู่นำเขาผ่อนเบิดเขาจึงขึ้นทะเบียนให้ แต่ว่ากรรมวิธีท่านก็ต้องไปเซ็นโอนลอยไว้ให้เขาท่านต้องไปเฮ็ดสัญญากับเขาต้องไปเฮ็ดหลายๆอย่างกับบริษัทเขา อืม อันนี้บ่เกิดปัญหาครับแต่ว่ากรณีที่ท่านยัง เป็นผู้เช่าซื้ออยู่ ท่านยังบ่มีกรรมสิทธิ์ในรถแต่ท่านหัวดี อืมว่า เอาไปจำจอดก็น่า นั่นบ่ครับ ถ้าบ่จอดเขาบ่ให้ท่านอยู่แล้ว นั่นบ่ล่ะเขาบ่เขาเขาบ่ให้เงินท่านอยู่แล้วเขาบ่เชื่อเคท่านเพราะว่าเงินท่านเอาไปรถท่านก็ขี่เล่นเซยอยู่ นั่นบ่ล่ะเกิดท่านบ่ใช้หนี้เขาเขานำยาก ก็ต้องเอามอไซค์ไป จอดไว้กับเขาเอารถยนต์ไปจอดไว้กับเขาก็เอิ้นจำจอด ทะเบียนล่ะพวกนี้บ่สนครับ เขาบ่เอาเขาบ่ถามหาทะเบียนเนี่ยเพราะเขาฮู้อยู่แล้วว่าท่านบ่มีอยู่แล้วท่านเช่าซื้อ รถมันมีทะเบียนอยู่แต่ว่าทะเบียนบ่ได้อยู่กับท่านอยู่แล้ว รถท่านยังเช่าซื้ออยู่เขาบ่สนครับทะเบียนเขาบ่หัวซ่าเลยว่าท่านจะเช่าซื้อกับบริษัทใดค้างงวดเขาแปดงวดร้อยงวดเขาบ่เกี่ยวครับ เออ ก็เอาไปฝากไว้นำเขา อืมแล้วก็กำหนดกันว่า จักมื้อจักเดือนสิมาไถ่ถอน คือเอาเงินมาคืนเขาอ่ะพร้อมดอกเบี้ยมหาโหด แต่คืนเขาภายในระยะเวลาที่กำหนดกันไว้ก็บ่เป็นหยังครับ สมมติว่าเอา สามหมื่น เนาะมอไซค์บิ๊กไบค์สมมุติซื้อมา สามสี่ แสนจำ สามหมื่น เอาเงินไปนี่ละเหรียญการพนันหรือไปใส่ใจยังก็แล้วแต่ไปเปย์สาวก็เรื่องของเขา แม่นบ่ครับ เดือนหนึ่งไถ่ถอนดอกเบี้ยร้อยละเท่าไรว่าไป ครับซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วพวกนี้เพราะมันเป็นนอกระบบเนาะ ฮอดมือฮอดกำหนดบ่สามารถมาใส่หนี้เขาได้ มอไทยมอไซค์ท่านนะครับบักบิ๊กไบค์หรือรถยนต์ก็แล้วแต่นะครับ หาย อันตรธานหายไปหรือถ้าเขาใจดีแน่เขาสิให้คืนเขาก็คิดดอกเบี้ยเพิ่ม ครับท่านต้องเสียดอกให้เขาเพิ่มอีกเขาจะคิดค่าเสียเวลานั่นนี่นู่นอีก จ่ายบ่ตรงตามที่กำหนดกันไว้ แต่ถ้าจ่ายได้ ครับบ่มีปัญหาเขาก็คืนรถให้ท่านจ่ายเงินเขา แต่ว่าถ้าท่านผิดสัญญาผิดนัดปุ๊บรถท่านหายเลย ครับ พอรถบ่อยู่ปุ๊บบาดนี้อ้าวเริ่มคิดเลยบาดนี้ รถก็บ่ได้ขี่ค่างวดเขาต้องผ่อนทุกงวดทุกงวดที่ไปผ่อนเฮ็ดหยังล่ะ บ่มีกระจิตกระใจที่จะผ่อนแล้วเพราะว่าบ่มีรถขี่บ่มีรถใช้แล้ว บ่มีรถขับแล้ว เออ นายทุนนอกระบบมันเอาไปแล้วเอาไปใช้ก็บ่ฮู้ครับเขาไปแปรสภาพล่ะ อืม เขาก็บ่ได้ให้ท่านจำในราคาสูงเด้ครับ อืมเขาปล่อยเงินเขาบ่ได้ปล่อยสูงเด้ รถคันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านจำ ครับ เงินหมื่นท่านเด้ เอามาละเพราะว่าบ่มีทะเบียนเนี่ยเขาไง อืมเขาไป ถอด อวัยวะของรถชิ้นส่วนของรถขายครับ ถอดเครื่องถอดฝากระโปรงถอดกระจก ประตู อืม ของในรถบ่เบื่อ แยกชิ้นส่วนชำแหละขายเลย เห็นไหมครับ ซึ่งเขาก็กำไรอยู่แล้วครับ บ่ได้จำแพง เออบาดนี้ท่านก็บ่อยากผ่อนแล้วเพราะว่ารถบ่ได้ใส่บ่ได้ขี่แบบผมว่า เออที่นี่ขาดส่งงวดบริษัทก็มานำท่านแล้วบาดนี้ เขาก็มานำเรารถก็ขึ้นยึดรถเขาแล้วรถก็บ่อยู่ในความครอบครองของท่านนี่ ครับอันตรายนี่ครับถึงตอนนี้ บริษัท ถ้าเขาบ่ได้ค่างวดปุ๊บแม่นบ่ครับ เขาบอกเลิกสัญญา มีหนังสือมาทวงถาม เขาก็สินำเอารถเขา แต่บ่เห็นรถบริษัทใดใจดีเนี่ยเขาบ่ฮู้ว่าท่านเอาไปจำนะเขาคิดว่าท่านใส่อยู่แต่บ่ยอมคืนรถ อืม เขาใจดีแน่เขาอาจจะฟ้องทางแพ่ง เรียกร้อง กับค่าเช่าซื้อเรียกร้องสิทธิประโยชน์ของเขาตามสัญญาเช่าซื้อนะครับ เออ ถ้าท่านบ่จ่ายเขา แม่นบ่ล่ะครับ หรือท่านบ่ไปศาล ท่านบิดผิวเลยโนติสมาแล้วก็บ่สนบ่หัวซ่าไปศาลก็บ่ไป หมายฟ้องหมายเรียกมาก็บ่ไปศาลตัดสินให้ท่านแพ้คดีเขาก็จะมายึดทรัพย์ท่าน ได้แน่บ่ได้แน่บ่ฮู้ล่ะครับแล้วแต่ว่าเจ้าหนี้เขาจะบังคับกับลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้บ่ เออนั่นเป็นเรื่องของเจ้าหนี้ในการบังคับคดี ครับแต่ก็บ่มีเรื่องที่จะต้องติดคุกติดตารางหยังได้ทางแพ่ง แน่บ่ล่ะแต่ว่าถ้าบริษัทเขาคิดขึ้นมาว่าเออรถคันนี้ ได้ยินข่าวว่ามันเอาไปจำเนี่ย แล้วเขาก็เอาข้ามไป ประเทศอื่นล่ะหรือเขาแยกชิ้นส่วนหาบ่พอล่ะ บริษัทเขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยครับเขาเป็นผู้เสียหายเลยครับ เพราะรถมันซื้อเขาอ่ะท่านมีสิทธิ์แค่ใส่รถเขาในฐานะผู้เช่าซื้อ อืมบ่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงเด้ เขาอาจจะฟ้องท่านว่าท่านยักยอกรถเขาก็ได้ เพราะว่าเอารถเขาไปจากการครอบครอง เบียดบังเอารถเขาไป เอาไปจำแล้วก็ขาดเอาไปขายหรือเอาข้ามฝั่งเลย งวดก็บ่ส่ง อืมมันก็เคยมีกรณีอยู่เด้ไปเช่าซื้อเห็นบ่ ดาวหน่อยๆดาวต่ำๆแต่ว่าคนค้ำหลายแน่บ่เป็นหยังคนค้ำก็ตั๋วไปให้ผู้ละห้าร้อยหกร้อยไปค้ำไม่ค่อยแน่ พาผู้เฒ่าไปค้ำแล้วก็เอารถเขาไปขายเลย งวดก็บ่ส่งจักงวดเห็นบ่บริษัทเขาก็นำแล้วครับตามล่างตามเช็ด ก็ฟ้องยักยอกแล้วแจ้งความดำเนินคดีหรือฟ้องเองก็แล้วแต่เขา เออ ถ้าเหตุกรณีแบบนี้มันก็เข้าข่าย ครับยักยอกทรัพย์ มีความผิดมีโทษจำคุกบ่เกินสามปีปรับบ่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเด้ นี่กรณีเอาไปจำ แล้วก็ไถ่ถอนมาบ่เกิดเรื่องแต่ว่าบ่ได้ไถ่ถอนมาเพราะว่าท่านจ่ายเงินเขาซา เจ้าหนี้เข้าหนีแล้วจังซี่ครับ ท่านกล้าไปแจ้งความบ่ผมถาม เออไปแจ้งจับอัน เจ้าหนี้ที่รับจำนำรถจากท่านบ่ครับเพราะว่าท่านก็สิถูก ครับ หางเลขไปนำแล้ว แม่นบ่ล่ะ เออเพราะว่าท่านก็เป็นผู้มีส่วนกระทำความผิดเด้ครับ อืมเพราะว่าท่านยักยอกของรถบริษัทไปจำ คนรับจำนั่นก็รับของโจร โทษจำคุกก็มีจำคุกบ่เกินห้าปี หนักกว่าผู้เอาไปจำอีกผู้รับจำรับของโจรเด้ครับ เออถ้าเขาฮู้ว่ารถคันนี้ ครับมันได้มาจากการกระทำความผิดซึ่งฮู้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันบ่มีทะเบียนไง บางทีเขาก็ไปบอกนี่แหละว่ารถคันนี้บ่มีทะเบียนนะแต่ว่าผมจำแบบฟ้าวๆจำเหรียญจำจอดนี่ล่ะ สามมือสี่มือเดี๋ยวมาเอา กำลังห่อนเงินจังซี่เขาก็ปล่อยเงินเลยเขาก็ฮู้ว่ารถคันนี้เช่าซื้ออยู่ อืมบางทีเขาก็บอกเลยว่ายังผ่อนอยู่ ครับ แต่ว่านายทุนบ่สน ครับ หรือตัวแทนของนายทุนเขาบ่เกี่ยว จ่ายเงินแล้วก็รถเอาไปเสื่องไว้จักเอาไว้ไสหาบ่เห็นหรอกครับ อืมพวกนี้ก็มีเส้นมีสายมีสีนำ เออ แม่นบ่ล่ะ พวกนี้บ่ต้องเฮ็ดสัญญานำเด้คำเว้าเป็นคำเว้าอีกสามมื้อห้ามื้อแปดมื้อเดือนนึงท่านต้องมาเอา รถท่านคืนพร้อมทั้งใส่หนี้เขา ถ้าบ่ตรงปุ๊บมีปัญหาเลยกล้าไปแจ้งความบ่ล่ะแต่แจ้งความท่านก็ขาข้างนึงก็อยู่ในคุกคือกัน ท่านบ่มีสิทธิ์เอาไปจำอยู่แล้วครับบ่มีสิทธิ์เอาไปขายบ่มีสิทธิ์ไปเฮ็ดหยังเลยรถคันนี้เพราะว่าเจ้าของเขาคือไฟแนนซ์ แม้กระทั่งว่า ท่านจ่ายงวดดีทุกงวดเด้ บ่เคยขาดเลยแล้วท่านเอารถไปจำแล้วปรากฏว่ามันขาดรถหายไป เออ บริษัทก็ยังเล่นงานท่านได้แม้ว่าท่านยังบ่ทันค้างงวดเขาเด้เพราะรถเป็นของเขาแต่ที่นี่ถ้าท่านแฮงค้างงวดเขาเพราะว่ารถบ่อยู่แล้วบ่ได้ใช้แล้วหรือเขาสิมายึดแล้วเอาไปจำดีกว่าเว้ย แบบนี้แฮงหนักเลยครับ แฮงหนักเลยขนาดใช้หนี้เขาอยู่บ่ได้ผิดนัดเลยตามสัญญาเช่าซื้อจ่ายเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย อืมแต่เอารถไป จำไว้แล้วก็รถอันตรธานหายไป อืมแล้วก็ผ่อนเขาต่อไปจังซี่ครับถ้าบริษัทเขาบ่ฮู้นะครับ ก็บ่เกิดเรื่อง บ่เกิดเรื่องครับเพราะเขาได้เงินค่าเช่าซื้อกับท่านอยู่เด้ เขาบ่ค่อยสนใจท่านหรอกแต่ว่าเมื่อใดท่านขาดส่ง แล้วก็ฮู้ว่าท่านมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็อาจจะแจ้งความดำเนินคดีกับท่านหรือฟ้องท่านข้อหายักยอกทรัพย์ อืมขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกเลยครับ แน่บ่ล่ะเออผิดสัญญาเช่าซื้อกับผิดทั้งแพ่งทั้งอาญาก็ผิดอีก อืมระวังดีๆครับถ้าเฮาบ่เป็นเจ้าของรถ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ อืม ผ่อนเขายังบ่เบิดจังซี่ครับ อืมแล้วก็เอาไปจำ อ่าแล้วก็บ่ผ่อนค่าเช่าซื้อเขาอีกนี่ดิล่ะ ถ้ายังผ่อนอยู่บ่เกิดเรื่องครับ บริษัทบ่สนใจรถนั่นจะเอาไปโยนลงน้ำมูลเอาไปหยังก็แล้วแต่แต่ว่าผ่อนเขาอยู่เขาบ่สนครับ เออแต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าแม้ว่าเฮาจะใส่งวดเขาตรง ทุกงวดเลย เฮาก็ยังมีความผิดอยู่ถ้าเอารถไปจากการครอบครองของเจ้าของ ที่แท้จริง เขาให้เฮามีสิทธิ์แค่ใส่สอยรถคันนี้ ในฐานะผู้เช่าซื้อ ครับบ่เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าของจริงจังยังเด้ผ่อนเบิดพุ่นครับ เขาโอนทะเบียนในเฮาพุ่นครับเฮาจังจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่บ่ล่ะซื้อยังไม่ซื้อไฟแนนซ์เด้ อืมยังเป็นซื้อบริษัทเด้ เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดสัญญาเช่าซื้อแล้วโอนมาเป็นของเฮาเลยซื้อเฮาเลย บริษัทใดก็สิผีบ้าปานนั้นครับโอนเป็นของเฮามันก็จบทันแล้วกรรมสิทธิ์เป็นของเฮาก็บ่ผ่อนแล้ว เออบริษัทเขาก็จ่ายเบิดก่อนข้อตกลงในสัญญาเช่าซื้อมันมีอยู่แล้ว จ่ายครบ จักงวด อืม สี่สิบแปดงวดแม่นบ่ครับหกสิบงวดเจ็ดสิบสองงวดแปดสิบสี่งวด จ่ายเบิดปุ๊บกรรมสิทธิ์จังโอนเขาก็สิมีหนังสือแจ้งมาว่าเออท่านเหลืออีกสองงวดเด้อเตรียมค่าโอนเตรียม จัดการเด้อจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ท่านล่ะเตรียมเอกสารหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นบ่ เขาก็จะแจ้งมาล่ะพอเขาผ่อนเบิดปุ๊บบางบริษัทก็ใจดีเด้เอาต่อบ่ อืมเขาสิปล่อยเงินให้เขาอีกเขาจะกินดอกเขาอ่ะเห็นว่าเขาเป็น ลูกหนี้ที่แสนดีใจตรงเป๊ะๆเลยหมายความว่าฮอดเวลาเพ่งเพ่งจ่ายบ่มีพลาดเขาว่าเขาดีนะครับเขาก็อยาก ว่าให้มันกู้อีกก็น่าให้ปล่อยเงินให้มันอีกก็น่าเฮาก็เออเอามาใส่เด่นๆหัวเว้ยบ่เป็นหยังผ่อนเอาเอาเงินก่อนมาใส่ก่อนมีความจำเป็นบางเทื่อก็บ่มีความจำเป็นดอกแต่ว่าอยากได้ของใหม่อยากได้มือถือใหม่ อยากได้นั่นอยากได้นี่นะ เมียแอลแน่ลูกแอลแน่จะมาผ่อนเอาอย่างหัวมันเสียดอกไป ครับแต่ผ่อนเขาได้บ่เกิดเรื่องทุกอย่างครับบ่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเงินสด หรือไปยืมเงิน ในระบบนอกระบบบ่เกิดเรื่องส่วนมากมันจะเกิดเรื่องตอนที่ท่านผ่อนเขาบ่ได้หรือท่านผิดนัดผิดสัญญา ในระบบเขาก็ฟ้องนอกระบบเขาแฮงเอาตายเลย อืม เดือนเดือนหนึ่งไหวเด้ครับ เออถ้ารายได้เฮาบ่มั่นคงรายได้เฮาบ่ดี ครับอย่าไปก่อหนี้หลายครับในภาวะแบบนี้ เออ มันจะเกิดปัญหาเลย ครับ บางบางเทื่อเฮาเห็นเขาเปลี่ยนรถใหม่อยู่บ่เซาโอ้หมอนี่เขารวยแต่ว่า มันเปลี่ยนรถใหม่ปีนึงสามคันสี่คันที่แท้เขายึดไปตัว พอยึดไปปุ๊บมันมีเงินดาวน์เนี่ยไปดาวคันใหม่ยี่ห้อใหม่มา ขี่รถบ่ซ้ำยี่ห้อเลยเพราะยี่ห้อเก่าเขาบ่ให้ซื้อแล้วแม่นบ่เขาฮู้แล้วว่ามัน เหนียวหนีบ่จ่ายหนี้จนมีปัญหาสิฟ้องร้องกันก็ไปซื้อ ยี่ห้อใหม่บริษัทใหม่ไปเรื่อย เออรถแห้งหลายช่วงนี้เขาแห้งอยากขาย อืมเวลาเขาไปยืนอยู่ ห้างขายรถ ดีเลอร์เขาน่ะบริษัทเขาน่ะโอ้ยพนักงานมารุมมาตุ่มขอเบอร์ขอเบอร์ไว้เรียบร้อยเลยขอไลน์ขอหยังไว้เลย อืม พอเขาเบิ่งเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวตัดสินใจก่อนเด้ออีกจังมือสองมือสิมาเบิ่งใหม่ขอเบิ่งยี่ห้อใหม่ก่อนไว้ก็โทรหาเลย คุณพี่ขาได้หรือยังตัดสินใจหรือยังมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนั่นนี่นู่นเห็นบ่เขาอยากขายของเงินผ่อนก็ได้เงินสดก็ดี เห็นบ่พนักงานเขาตามโอ้จิกท่านเลยบ่ได้ติงดอกครับ แถมนั่นแถมนี่บางเทื่อบริษัทบ่แถมแต่ว่าพนักงานขายแถมเองเขาก็อยากได้ ได้ตัวเลขนะ อืมแล้วก็เป็นยอดนักขายแห่งปี นะว่าล่ะบริษัทก็สิว่าเออเขาเป็นพนักงานดีเด่นนะว่าล่ะขายรถได้เก่งเออมีนั่นมีนี่ให้พาไปเที่ยวเมืองนอก เออแต่ว่าช่วงนี้รถบ่ค่อย บ่ค่อยอ่าที่ขายได้ปานใดนะครับเพราะคนบ่ค่อยมีเงินโดยเฉพาะรถมือสองถือแสนถือก็บ่มีผู้ซื้อครับมีแต่คนไปเบิ่งแล้วก็บ่ซื้อมีแต่คนอยากไปขายอันมันขึ้นได้ขึ้นดีคือทองครับไผมีทองตอนนี้อยากหัวตัว หกหมื่น กว่าเลยครับบางทีคราวเดียว ทองนะ ไผมีทองตอนนี้โอ้ทยอยออกไปขายสบายเลยสบายใจเลย ซื้อไว้แต่ก่อนบ่ต้องเอาหลายดอกซื้อไว้ตอน สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็โอ้ ครับมีความสุขล่ะ แต่ว่ามันยังจะขึ้นไปอีกเด้ครับขึ้นปานน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ อืม ลงจังได๋ก็บ่ถึง ห้าหมื่น ดอกลงมาอย่างไดก็บ่เท่าใดก็ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นไปเรื่อยครับ อืมพวกมีทองหลายๆตอนนี้โอ้เฮฮาเลยมีความสุขเลย ครับ ขายตอนไหนได้ตอนนั้นได้ทองบ่คือที่ดินเด้ท่านซื้อที่ดินเก็งกำไรครับ โอ้ยมีแต่คนมาเบิ่งมีแต่คนมาต่อรองแล้วก็บ่ซื้อบ่ขายกันเพราะว่ามันผืนใหญ่ขายผุ่นสี่สิบล้านแปดสิบล้านห้าสิบล้าน ส่วนที่ซื้อที่ขายกันได้ เออ นายหนาว่ามันซ่าคนแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ บางเทื่อ บ่มีคนซื้อเงินนอนเลยครับที่ดินท่านนะเก็งกำไรซื้อที่ดินมาแต่ว่าเงินถังเงินหลายๆอีหลีนะครับ ทองนี่ซื้อไว้เก็งกำไรได้ง่ายเลย ขายตอนไหนได้ตอนนั้นครับเพียงแต่ว่าสิกำไรหลายหรือกำไรหน่อยแค่นั้นละ อืมช่วงนี้ขาดทุนแทบปิดประตูเลย ขึ้นไปเรื่อยครับขึ้นจนเป็นตะยานนะครับมื้อนึงขึ้นสามเทื่อสี่เทื่อแปดเทื่อก็มี เออ หกหมื่นว่ามันต้องไปแตะ เจ็ดหมื่นได้อยู่เห็นอยู่แล้วครับ ปีหน้า อืมเห็นอยู่เจ็ดหมื่นครับขึ้นไปเรื่อย ครับแห่งสงครามแห่งรบกันแห่งขึ้นได้ขึ้นดีแล้วทองบ่ได้สนเด้ เออแม่นบ่ครับ โอ้ยมูลค่าของมัน มาตรฐานแห่งทอง ครับ ขึ้นแบบโอ้โหผมก็บ่ฮู้ว่าไผสั่งให้ขึ้นเนาะขึ้นตามอำเภอใจหรือขึ้นโดยกลไกของตลาดอีหยังตลาดทองคำผมบ่ฮู้เด้ เมืองนอกบ่เขาก็สั่งให้ขึ้นเขาจึงขึ้นหรือนายกสมาคมห้างขายทองซุ่มเจ๊กอยู่กรุงเทพนั่น ก็มีสมาคมของเขาก็สั่งให้ขึ้นมื้อนี้ขึ้น สองร้อยมื้อนี้ขึ้นสามร้อยมื้ออื่นลดห้าสิบบาทจังซี่ ผมมันสั่งได้ปานนั้นบ่ครับทอง ของเรานี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับแต่ว่ามีไว้ก็เป็นของมีค่า ครับมีความสุขใส่แล้วก็งามใส่แล้วก็ข้อเหลืองข้อเหลื่อมแต่ว่าแฝงมาด้วยอันตรายนะครับ อืมมันจำง่ายมันขายง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์ ครับ มอเตอร์ไซค์นี่โอ้ ยากอยู่ได้ขั้นบางใหญ่ขี่ไปแล้วบัดนี้ ใส่ถอดออกไปมันก็บ่เดือดร้อนเนี่ยมันยังมีรถขับยังมี เอ่อหม่องไปหม่องมามีขายางอยู่แม่นบ่ครับแต่ว่า รถนี่เอาไปจำปุ๊บบ่มีหม่องไปเด้ ย่างก็เมื่อยแล้วบาดนี้ แม่นบ่ครับบ่มีขาแล้วบาดนี้ เออ แต่ว่าถ้ามันเป็นของเฮาเฮามีกรรมสิทธิ์เฮาเป็นเจ้าของที่แท้จริงบ่เกิดเรื่องทุกอย่างครับต้องคำนวณเจ้าของนะครับว่าเฮาจะสามารถ ผ่อนเขาได้บ่ ครับส่วนมากนี่เขาจำแบบที่ผมว่านี่นะครับจำบ่เอาทะเบียนนี่นะบ่สนใจทะเบียนนี่คือจำเล่นการพนันจำอยู่บ่อนน่ะ เล่นน่ะติดพันที่ล่ะ อันบ่ครับขี่มอไซค์ขี่รถยนต์ขับมานี่ละมาเล่นแล้วเมามันเอาเท่าใด สามหมื่น กุญแจโยนให้เขาเลย เขาก็เคลื่อนย้ายแล้วรถจักอยู่ไสบ่เห็นแหละ สามหมื่น เอาจังมือเจ็ดมือหรือสามมือหรือเล่นได้แล้วไทยแล้วนี่เลยดอกเท่าใดบ่ย่าน มันมันผีการพนันเข้าสิง ครับเอาง่ายๆบัตรเสียบาทนี้ ครับไปเอาเพิ่มเขาบางเทื่อเขาก็ให้บางเทื่อเขาก็บ่ให้แต่มันเกินเขาก็บ่ให้เด้ครับเขาเบิ่งแล้วว่ามันหลายโพด จำแลสิ้นส่วนขายแล้วมันสิบ่ได้ทุนเขาก็บ่เอาเอาซ้ำนี่ให้ซ้ำนี่ เบิดเล่นการพนัน ครับบ่มีเงินสิมาไถ่ถอนสามหมื่นเจ็ดหมื่นตามตกลงของเขาเรียบร้อยเลย รถก็ยังติดหนี้อยู่ ยังค่าไฟแนนซ์ยังต้องผ่อนอยู่ เพราะเพื่อค้างก็อยู่งวดสองงวดหรือบ่ทันค้างแต่ในอนาคตผมคิดว่า คือสิบ่ไปจ่ายดอกกันเป็นแนวนี้ ฟังว่านะครับพอรถก็บ่อยู่แล้วใส่ก็บ่ได้ใส่แล้ว เออไปผ่อนอีกปวดหัวตายบ่ผ่อนดีกว่ายามสิเกิดหยังขึ้นก็ขึ้นจะฟ้องก็ฟ้อง ครับคดีเช่าซื้อคดีบัตรเครดิตคดีนี่แหละครับ บัตรกดเงินนี่ อืมกู้ยืมอยู่ศาลหลายเลยครับช่วงนี้ หลายแห่งเลย ส่วนมากก็ฟ้องปุ๊บรับหมายไปศาลไปประนีประนอมยอมความไปเจรจากันเฮ็ดสัญญาประนีประนอมต่อหน้าศาลว่าจะใส่เขาผ่อนเขายอดเท่านั้นเท่านี้ตามที่เขากำหนดนะเขาไปต่อรองเขาบ่ได้เด้ บางคน คิดแบบคนโบราณนะครับ ฟ้องมาโลดบ่ย่านดอกข้อยสิผ่อนเดือนละห้าสิบบาทสองร้อย เขาเอาว่าละโจทย์นะครับ เขาเอาอยู่บ่เดือนละห้าสิบบาทเดือนละสองร้อยนั่นเขามีซ้ำนี่เบาก็แล้วเขาก็ว่าเอาแล้วครับเขาก็สืบพยานไปเลยเขาก็ส่งเอกสารไปเลยศาลก็ตัดสินให้ท่านเป็น ลูกหนี้ตามความพิพากษาไปเลย ท่านจะไปกำหนดนายทุนหรือกำหนดบริษัท ธนาคาร สถาบันการเงินบ่ได้เด้ว่าต้องเอาตามใจผมผมสิผ่อนเดือนละเท่าใดเรื่องของผมมันบ่แม่นเด้ครับถ้าเป็นแบบนี้มันก็ดีแล้วผมก็สิผ่อนเดือนละห้าสิบบาทแต่หนี้สามล้านชาติใดมันสิเบิด มันเป็นไปบ่ได้ เขาสิกำหนดมาเลย เดือนละเท่านั้นเท่านี้ บ่ต่ำกว่าค่างวดที่ท่านเช่าซื้อก็มี หรือครึ่งหนึ่งก็มีให้แล้วเสียภายในหกเดือนหรือภายในปีหนึ่งก็มี หลังจากนั้นแล้วจึงเขาไปเจรจาจึงไปคุยกันก็มี เขาเป็นคนว่างหมากว่างเงื่อนไขในการผ่อนนะครับ อืมเฮารับไหวบ่ล่ะ ถ้ารับบ่ไหวก็เฮ็ดจังไดล่ะให้ศาลตัดสินไปเลยบ่ก็แล้วแต่ เออหรือถ้าเฮารับไหวก็ กัดแขว เพราะมันสิเดือดร้อนคนค้ำว่ะส่วนมากก็ที่ตนคนค้ำเนาะเพราะคนค้ำบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่รถก็บ่ได้ขี่นำในเดี๋ยวไปค้ำให้เขา แม่นบ่ล่ะแล้วบัดนี้ลูกหนี้เขาบ่ใช้หนี้ ให้ไฟแนนซ์ก็มายากผู้ค้ำ ผู้ค้ำก็ ไปใช้หนี้เขาแม่เอาผมบ่ทันมีเฮ็ดจังได๋ผมเฮ็ดจังได๋ฆ่าผมก็ตายถิ่มซื่อๆแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวผมสิจัดการเองดอกมีหมายมาหาผู้ ค้ำประกันนำที่เวลาเขาฟ้องเขาก็ฟ้องทั้งผู้ เช่าซื้อ อืมแล้วก็ผู้ค้ำประกันนำ อืมผู้ค้ำประกันก็เดือดปอดแล้วบาดเฮ็ดจังได๋ฟ้าวแล่นแล้วรับหมายแล้วแล่นไปหาผู้เช่าซื้อบางเทื่อก็เห็นแน่บ่เห็นแน่มันหลบแน่มันหนีแน่บางเทื่อเห็นเขาก็บอกไงเจ้าอย่าเดือดร้อนนะอยู่ซื่อคนค้ำนี่เดี๋ยวผมเคลียร์เองดอก เออเว้าหลายผมบ่ใส่หนี้เนี่ยเขามายึดทรัพย์เจ้าเด้ซวยได้เจ้าแม่นบ่ล่ะคนค้ำก็บ่กล้า ปากดังปานใด เออ อย่าไปค้ำให้เขาเด้อครับถ้าบ่เป็นพี่เป็นน้องเบิ่งคักๆเลยค้ำประกันนี่มันโอ้โหเขาบอกไว้บ่ผิดเลยเนื้อบ่ได้กินหนังบ่ได้ห้องนั่งกระดูกเอามาห้อยข้อแขวนข้ออีก ของแท้เลยครับ อืมอย่าไปค้ำเด็ดขาดเลยถ้าบ่เป็นพี่เป็นน้องหรือแบบเสียบ่ได้อีหลีมีบุญคุณต่อกันโอ้ยค้ำให้แน่ข้อยเคยซอยเจ้าสมัยนั้น เมียเจ้าเข้าโรงพยาบาลข่อยก็เอาเงินไปซอยค่าผ่าตรงผ่าตัดนี่ค้ำประกันให้ลูกสาวข่อยบ่ได้บ่มันเฮ็ดงานใหม่อยากให้มันได้รถยนต์นี่ปากบ่ออกนะครับมีบุญคุณต่อกัน หรือเป็นเจ้านายเก่าจังซี่เออ จำเป็นเด้ค้ำให้เขาแต่ถ้าเขาบ่จ่ายมื้อใดปุ๊บผิดนัดปุ๊บเขาฟ้องเขาก็ฟ้องผู้ค้ำนำ เฮา ก็กลายเป็น ครับลูกหนี้โดยปริยายครับผู้ค้ำประกัน ก็ฮู้อยู่แล้วเนาะอืม ว่ารถก็บ่ได้ขี่ หนี้ก็บ่ได้ใช้นำเขาเงินก็บ่ได้ใช้หยังนำเขา ครับก็ให้ไปค้ำก็ไปบางเทื่อเขาจ้างนะครับ จ้างก็ไป พอเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บปากบอกเลยคนค้ำ ครับหนี้บ่หลุดพ้นได้นอกจากไปชำระหนี้เขาหรือมี พฤติการอย่างอื่นนะครับที่เฮ็ดให้หนี้มันปลดเปลื้องไปสั่นก็ฆ่ากันยุ่งสั่นล่ะครับ อืมนอนบ่หลับเลยคนค้ำนะครับเอาเบิ่งดีๆนะครับเด้อแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับทะเบียนบ่มีนะไปเฮ็ดทะเบียนปลอม เพื่อจะเอาทะเบียนไปจำนะ ท่านปลอมแปลงเอกสารของทางราชการเด้ครับคู่มือรถมันเป็นเอกสารราชการแน่นั่น อย่าไปหาเฮ็ดนะครับ อืมบางเทื่อว่าเฮ็ดทะเบียนปลอมขึ้นมาเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือในการปลอม ในการถ่ายเอกสารมันยังเฮ็ดคือแล้ว ปลอมขึ้นมาเป็นชื่อเฮาที่แท้ยังติดไฟแนนซ์อยู่ รถก็อยู่กับเฮาก็ขี่ไปเขาเบิ่งเลยจำทะเบียนแน่เขาเบิ่งเออรถเบิ่งคู่มือเออตรงกันเอาหลายปานใดล่ะเอาหาหมื่นเอาแสนนึงเออเอาคู่มือไว้เขาเซ็นสัญญาเฮ็ดสัญญากับเขา รถก็เอามาใส่เห็นบ่ครับทั้งที่รถคันนี้ยังเช่าซื้ออยู่คู่มือแท้มันอยู่บริษัทนะครับแต่ว่าหัวดีเหลือเกิน ครับระวังบัลลังก์มากเขาหูนะครับ เกิดเรื่องขึ้นมา นอกจาก จะถูกฟ้องแล้วแม่นบ่ครับ บางเทื่อ อืม อาจจะบ่ได้อยู่ในโลกอีกต่อไป เพราะว่าเอาเอกสารปลอมไปจำกับนายทุน นายทุนมันก็เครียดติล่ะ นอกระบบอ่ะ บางเทื่อเขามาเมียนเมาอีก อืม คิดดีๆนะครับ อย่าไปหาเฮ็ด ถ้าเฮายังบ่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่ ครับ ถ้าสิจำอีหลีนะครับ มันมีความจำเป็นท่านต้องไถ่ให้มันได้ตามระยะเวลาที่กำหนดกับเขาเด้พวกนี้ มันเว้าความเดียวเลยเด้ สามมื้อคือสามมื้อเลย เป็นมื้อที่สี่จะเอามาไถ่ถอนนี่บ่อยู่ได้รถไปแล้วเด้ หลายคนฮ้องไห้เลยครับ เพราะว่า ครับนายทุนเอารถหนีแล้วครับ